สวัสดีครับนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มีคัน Rapala นะครับ Maior Craft Rapala อันนี้ความยาวสี่ฟุตสิบสองท่อนนะครับนี่ เวทเหยื่ออยู่ที่ หนึ่งถึงแปดกรัมนะครับ เวทสายสอง ถึงหกปอนด์นะครับ พี อี ศูนย์จุดสามถึงศูนย์จุดแปดครับ เรามาชมข้างในกันเลยครับ เป็นคันสองท่อนนะครับสี่ฟุตสิบความยาว นี่ดูรีซีทนะครับ อย่างสวยเลยสีทอง น้ำตาลไหม นะครับ Rapala นะครับ นี่ไก่ตัวแรกโอ้ยังสวยนะครับ นี่ท่อนที่สองก็ เอาไว้เล่นงานสตรีมครับ นี่ปลาย ยังสวยเลย นี่ผมว่าจะมาประกบกับ อ่า ได้ว่าซิลเวอร์คิก นะครับนี่ยังไม่มา เดี๋ยวลองประกบใส่ คอนเคส บี เอฟ เอส ปี ยี่สิบสามดูครับ ด้ามจะเป็นก๊อกนะครับ ยังจำเลย ตัวนี้ผมแกะออกไปแล้วแต่นี่ยังไม่ได้แกะพลาสติก นี่โอ้ยัง จำเลยนะครับ โอเคเลยนะครับ โอ้คันนี้เบามากครับรู้สึกว่าน้ำหนักอยู่เดี๋ยวนะน้ำหนักคันอยู่ที่ อืม เท่าไหร่เอ่ยผมว่าจำไม่ได้วันนั้นดูอยู่ น้ำหนักตัวคันรู้สึกว่าจะหกสิบ กว่ากรัมนี่แหละครับประมาณนี้ อ่า สนใจนะครับ บ้านเราก็ร้านเซเว่นซีนะครับ นี่คัน ถึงมาถึงวันนี้ เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวไปเล่น น้ำไหลกันครับ เดี๋ยวไป test งานน้ำไหลกันดู ไปเล่นกระสูบ จิ๋วๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไว้เพียงแค่นี้ครับผม คัน Trapara Maior Craft